าง
เช้าแล้ว
หนึ่งตัว วันนี้จะไปกินไก่ย่างร้านอะไรคุณ
ไก่ย่างเหนือเมือง
เหนือเมือง
ใช่ไม่เคยไปนะ
เหรอใครแนะนำมา
เอ่อคุณแม่ผู้วัยใกล้เกษียณ <laughs> เพราะว่าแกจะตะเวนทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดไงแล้วแกก็จะรู้ว่าอืม
อร่อยใช่ไหม
ยากมากที่แกจะชมไงเนี่ยตรงนี้ร้านนี้
โอเคไหนมาดูดิ โอเค อ่า ถึงแล้วครับร้านไก่ย่าง เหนือเมือง บรรยากาศ ในร้าน พนักงานต้อนรับ นะครับโอ้โห โอ้ลมรื่นเย็นสบายครับ หาที่นั่ง อ๋อวันนี้วันหยุดวันแม่คนเยอะเลย มีหลายโซนโซนห้องแอร์โซนใต้ถุน โซนห้องน้ำ <laughs> มีร้านกาแฟ โซนถ่ายรูปครับไก่ย่างเหนือเมืองกาแฟหลังสวน โอ้ข้ามสะพาน ที่นั่งตรงซุ้มเต็มครับ สองฝั่ง เรามาช้าไปนิดนึง อ่า มีโกคาร์ทด้วยเราไปดูโกคาร์ท โอ้มีโกคาร์ทให้เด็กๆตอนนี้โปรโมชั่นคนละหกสิบบาท แล้วก็มีบ้านบอลด้วย ครับเด็กๆจะขับได้หรือเปล่าเนาะ
เอาไหมนะ ไปเลยคนละคันกับ
อ่าดู ผู้หญิงก็ขับได้ มีหลายแบบ นี่โซนซุ้มนะครับ บรรยากาศร่มรื่น ครับเป็นยังไงให้ว่า คิดว่าจะขับได้ไหม
ได้ก็ไงไง
ความเป็นสดคุณหน้า โอ้ ถ้าเดินหน้า นี่นะครับ กลับไปทางนี้นะครับ มาแล้วมาแล้วเอา มาแล้วมาแล้ว โอ้เข้าโค้งแบบโอ้เข้าโค้งเนียนครับเข้าโค้งเนียนกิ๊บ ไหมครับ <laughs> ดูลูกขับแล้วเป็นยังไง
กลัวชนแล้วนาวเลย
เขา <laughs> มีใบขับขี่หรือเปล่านะ <laughs> เดินหาที่นั่งก่อน
ตรงนี้เหรอ
ได้ที่นั่งแล้วเป็นซุ้ม เป็นซุ้มยาดอง <laughs> เหนื่อยไหมครับ สนุกไหมครับ เล่นขับรถเสร็จแล้วก็จะมากินข้าวนะครับ มีอะไรบ้าง มีอะไรกินบ้าง
ต้ม นี่ตำอะไรลูกตำซั่ว
เด็กเสิร์ฟวันนี้น่ารักมาก พนักงานเสิร์ฟทำไมสวยจังเลยครับ ขอเป๊ปซี่เข้มๆครับ
คุณอาไข่
มาไข่เอาโชว์หน่อย
ไม่เห็น
อืม
เห็นเหมือนกัน
อืม
ของชอบใช่ไหมคุณ อืม กับข้าวสั่งมาสิบห้าอย่าง
ของชอบเรียงหมดเลย
<laughs> กิน สั่งแบบไหนสั่งแบบ สั่งเยอะเกิน
วันนี้วันแม่
ห้าอย่างไข่ห้าอย่าง
โอ้โห มาดูฝั่งพี่อิงกินบ้าง อือหือเป็นไงครับ
อืมอืม
รสชาติ ไก่ยังไม่ตาย เป็นยังไง อืม ดูน้องอัน หันมาบอกกล้องสิ อือหือ <laughs> อร่อยไหม
โตะ
เนื้อเป็นยังไงเนื้อ อืม
แน่นนุ่มมาก
อืม มันเป็นไก่บ้าน ไก่บ้านเป็นไก่เขาสวนกวาง อืม อืม ข้าวเช้าไม่ได้กิน กินข้าวเที่ยงเลย อืม ตอนนี้กินยักษ์ได้ทั้งตัว กับข้าวเพิ่งมาไก่ย่างเขา ไม่ต้องรอถ้าไก่ย่าง เหลือต้มปลา เหลือต้ม กระดูกอ่อน เหลือยำ เหลือ
ก้อยไข่มดแดง
ตำกุ้งสด
ก้อยไข่มดแดง
ก็ไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงอีก
ของโปรดแอนนา
แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงอีก โอ้โห
ไม่ต้มปลากับ
อือหือเผ็ดไหม รสชาติ
พอดี มันมาก
พอดี อืม สีสัน ต้มตำแปลกๆ ใส่แครอทด้วย ต้องให้แม่รีวิว แม่รสชาติมันเป็นไง เผ็ดหรือยังไง ส้มตำ
อะไร เผ็ด
เผ็ด นัวเปรี้ยวอะไรไหม
ตำแบบ ตำพริกสดมันจะเป็นรสชาติแบบนี้แหละ
อืม
มันจะมีกลิ่นกลิ่นพริกสดพริกขี้หนูตรงเนี้ย แล้วมันเผ็ดมาก
อืม
สำหรับหนูพอดี
อืม กินอย่างต่อเนื่อง
ก็เขาเดิน
ต้มปลามาแล้ว ต้มปลานิลใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงอยู่ไหน
ไข่มดแดงหาย ถ้วยนี้ร้อยหกสิบบาท ถ้าเป็นหม้อสองร้อยหกสิบ
ของโปรดคุณอนนาค่ะ
อืม ชิมดูสิ
ไข่มดแดงค่ะ
อืม ร้อนร้อนไหม
ถึงแค่
ยังไง ฟินไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม
คือมันเผ็ดมาก
เป็นว่ารสชาติเป็นยังไง
ไข่มดแดงแตกในปาก
โอ้โห ไข่มดแดงแตกในปาก พี่อิงชิมดูสิต้มปลา
อร่อย
อ๋อนี่แหละ
อืม
ร้อน
รสชาติ
อร่อยแซ่บ
อร่อยแซ่บ อืม ยังขาย
มาแล้วมาแล้ว
ตำลาวกุ้งสดก็มา โอ้โหจานใหญ่
ไม่อยากล้างมือเลยเหรอ ที่ล้างมือมีไหม
อืม
ไม่เอออยากล้างมืออ่ะ ที่ล้างมืออยู่ไหนอ่ะห้องน้ำอยู่ไหนคะ อ๋อนี่ไงอ่างล้างมือ มาล้างมือจะได้หยิบจับไก่ยังไม่ได้ล้างมือเลยเล่นโกคาร์ทอ่ะ
ไก่ทอดก็มาครับ โอ้โห ยั่วๆเลย หมดไหมวันนี้กินหมดไหมเนี่ย
เอาไม่ใช่ก้อยเราหรอคนเยอะเนี่ย
ฮะ ยังดีๆหน่อยเอาเอาเอาต้มแซ่บมันมาไว้ด้วยกัน
หกอย่างเลยเหรอ
ต้มแซ่บ
ก้อยไข่มดแดงครับ
ผม
ผักแก้มครับผม
ผักแก้ม โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
แถมใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อ๋อ <laughs>
เอาอันนี้มานี่
อืมเดี๋ยวพ่อจะ
ว้าว
โอ้โห เมนูเรา <laughs> เมนูเราเยอะมาก เมนูเราเยอะมาก อือหือก้อยไข่มดแดง น้องอันโชว์หน่อยครับ ของชอบโชว์หน่อยครับ อืม เผ็ดไหม
ข้าวเหนียวด้วย
อร่อย
เผ็ดไหม อร่อยเหรอ อืม โชว์กล้อง โชว์กล้อง โอ้ย โชว์เร็วอัน พักไว้ น้องอัน น้องอันโชว์กล้องเบาๆโอเค อืม
อืมกรอบกรอบมาก
ครับเป็นไง อืม
อันนี้อร่อย
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
เป็นไงสมคำล่ำลือไหม อืม
แต่ว่า
ต้มปลาเป็นไง
ไข่มดแดงน้อยไป
อยากลองกินอันนั้นดูอ่ะ
<laughs> ตักตัวทีลูก อืม เด็กติดใจ ต้มตำกุ้งสด อืม อร่อยทุกอย่างไหมอันนะ ไก่ย่าง
ตุ่ม
ย่างมาพอดีพอดี รสชาติ
น้องเด็กอยู
หมัก ออก่ เผ็ดๆเลย หมัก ถึงถึงเครื่องเลย ปกติไก่ย่างมันจะไม่มีไม่ไม่มีรสชาติอะไรมาก แต่นี้คือไม่ต้องจิ้มก็อร่อย อืม อืม
ผมพี่เขาสวยจัง ผมพี่เขาสวย อืม
เดี๋ยวยังไงแดงจงจริงนะตายสุด
นี่ก็สวย ไม่ว่าแบบ มันยอม
อืม
น้ำให้น้องหน่อยลูก
ก้อยไข่มดแดง
น้องกินหลายวันเดดอกน้ำโคก
ตัวมันไม่เปล่า
ก้อยไข่มดแดง
แม่ก็ปวดท้องน้ำขึ้น
เอ็นไก่ทอด ต้องใส่ซอสพริก อืม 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 ส้มตำดูสิรสชาติ
ของกุ้งสดไปเยอะเลย
ตำ กุ้งสด
น้ำตาล
ก็ลองอันอันนี้ให้ชอบกิน
คุณอาเลย ทำให้มันแบบเต็มคำ
อันนี้ ตำปูนา
ตำลาวปูนะ
สำหรับปูนานะ อืม
ไม่แค่กัน
เมนูเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่รู้จะโดนใจของใครบ้างนะครับ เอาอันดับแรกอร่อยที่สุดของนาคืออะไร ไก่ย่างนะครับ อ่า ของแม่ ไม่ให้อะไร
แม่เหรอ
อันดับแรกเลยคือ กินแล้วชอบที่สุดอันดับแรกอร่อย
แล้วอือหือเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อืมเป็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอดของแม่เอ็นไก่ทอดนะ ของพี่เอง
อืมตำรากุ้งสด
ตำเราของสด อืม
ของพ่อ
ยังชอบไม่เหมือนกันสักคนเลย เพราะว่า เพราะว่า
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บนะ อืม กับ
จริงๆก็ก็ว่าจะว่าต้มแซ่บแต่ว่า
อืม
ถ้ากินแล้วอื้อหือเนี่ยก็คือแบบรสชาติเข้าปากก็จะเป็นมันนัวๆอ่าอันเนี้ย
อืม แต่ว่าไก่ย่างก็โอเค
อ่าไก่ย่างก็โอเค
อืม ถ้าอันดับสองพ่อก็จะมาไก่ย่างนี่แหละอืมอืม
อ่าใช่ค่ะของไก่ย่าง
อืม
อันดับสองน้องอะไร
เดี๋ยว
อันดับสอง
อ่าโอเค
ไก่ย่างอืม
อันดับสองหนูอันนี้
ไก่ย่าง
เออ มันจะประมาณมีต้มแซ่บ
อ่ามันก็จะวนอ่า
อ่า ต้มแซ่บกับไก่ย่างนี่แหละ มาหนึ่งกับสองเลย แต่ส้มตำนี่ก็
อืมส้มตำต้องเพิ่มปลาร้าหน่อยมะ
อันที่สาม
อ่าส้มตำ
อันที่สาม
มันยังไม่นัว
อันที่สามอะไร
อันนี้
อันนี้ เออ ก้อยไข่มดแดงลืมเลย เกือบหมดก้อยไข่มดแดงแม่ อันดับสาม อันดับสาม
ก็อย่างว่ามันเป็นของหายากเนาะ
อืม
เครื่องอะไรมันก็จะเยอะไงไข่มดแดงมันก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
อืม อืม
ก็อร่อยก็อร่อย
พี่เองอันดับสาม อันดับเป็นไก่ทอด อืม แต่ไม่มีใครโหวตต้มปลาต้มปลา
เหลือ
<laughs> ต้มปลาอาจจะปรับปรุงนิดนึงนะฮะ แต่อร่อยอยู่นะ
อร่อย
อืม ต้มปลาก็อร่อย
อ่าอ่าอันนั้นก็ให้ก็ให้ดาวอยู่หนึ่งดาวใช่
อืม ให้ดาวอยู่อืม
ก็ดาวเลย
ให้ดาวหมด
อืม
อืม
คุณนายกินอะไรก็อร่อยอะ
อร่อยหมด
อร่อยหมด โอเค อืม ร้านนี้คือร้านอะไร ที่เรามา
งั้นไก่ย่าง
ไก่ย่างเนื้อเมือง
ไก่ย่างเหนือเมืองค่ะ
อืม โอเค
มีโกคาร์ทให้เล่นด้วย
มีโกคาร์ทให้เล่นด้วยอืม
มีบ้านบอล
บ้านบอลด้วย
อืม บรรยากาศเป็นยังไงพี่อิงร้านนี้
ก็ดี
ฮะ
ก็ดีวิวสวย
วิวสวย โอเค ฝนก็จะตกแล้ว